สายลมเย็นพัดผ่านทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ในมอนทนาพัดผ่านดอกกุหลาบสีชมพูอ่อนที่ปลูกเรียงรายอยู่หน้าบ้านไร่หลังเล็กดอกกุหลาบเหล่านั้นได้รับการดูแลอย่างดีจากมือของหญิงชราวัย 85 ปีเอลิซาเบธชีวิตของเธอดูสงบสุขเหมือนภาพวาดสีน้ำมันแต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยความเงียบเหงาสามีของเธอจากไปหลายปีแล้ว เหลือไว้เพียงความทรงจำและบ้านไร่หลังนี้เป็นเพื่อน เอลิซาเบธใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการดูแลสวนกุหลาบดอกไม้เหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกมีชีวิตชีวาสีสันและกลิ่นหอมของมันช่วยเติมเต็มความว่างเปล่าในใจได้บ้างในวันที่แดดอ่อนเธอมักจะนั่งอยู่ที่ชิงช้าหน้าบ้านมองดูผีเสื้อบินว่อนไปมาและนึกถึงเรื่องราวเก่าๆเช้าวันหนึ่งขณะที่เอลิซาเบธกำลังเลือกซื้อผักสดที่ตลาด เธอได้พบกับชายคนหนึ่งเขาแนะนำตัวเองว่าชื่อเจมส์เป็นจิตรกร เขามีดวงตาที่อบอุ่นและรอยยิ้มที่เป็นมิตรเจมส์ชมสวนกุหลาบของเธอและขออนุญาตวาดภาพเธอเอลิซาเบธรู้สึกประทับใจในความสุภาพของเขาจึงตอบตกลง เจมส์ใช้เวลาหลายชั่วโมงในการวาดภาพเอลิซาเบธ ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นพวกเขาพูดคุยกันอย่างออกรสเกี่ยวกับชีวิตความรักและความฝันเจมส์เล่าเรื่องราวการเดินทางของเขาส่วนเอลิซาเบธเล่าเรื่องราวความรักของเธอกับสามีผู้ล่วงลับ หลังจากวันนั้นเจมส์มักจะแวะมาหาเอลิซาเบธที่บ้านไร่บางครั้งเขามาพร้อมกับสีและพู่กันเพื่อวาดภาพสวนกุหลาบบางครั้งเขาก็แค่มาพูดคุยและดื่มชาด้วยกันเอลิซาเบธรู้สึกเหมือนได้พบเพื่อนใหม่หัวใจที่เหี่ยวเฉาของเธอก็เริ่มเบ่งบานอีกครั้งเธอรู้สึกมีความสุขที่ได้มีใครสักคนมาอยู่ข้างๆความสัมพันธ์ของทั้งสองค่อยๆพัฒนาขึ้นจากเพื่อนกลายเป็นคนรู้ใจเจมมักจะนำดอกกุหลาบสีแดงมาฝากเอลิซาเบธ และเอลิซาเบธก็มักจะทำอาหารเย็นให้เจมส์ทานพวกเขามักจะใช้เวลาช่วงเย็นด้วยกันนั่งคุยกันใต้แสงดาวบรรยากาศโรแมนติกราวกับคู่รักวัยหนุ่มสาวสาว หลายสัปดาห์ผ่านไปความสัมพันธ์ของเอลิซาเบธและเจมส์ยิ่งงอแน่นแฟ้นมากขึ้น พวกเขาใช้เวลาด้วยกันแทบทุกวันเจมส์ดูแลเอลิซาเบธอย่างดีคอยช่วยเธอทำงานบ้านพาเธอไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆเอลิซาเบธรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นสาวอีกครั้ง ความรักของเจมส์ทำให้เธอลืมความเหงาและความเสียดทานที่เคยมีอยู่มาวันหนึ่งซาร่าหลานสาวของเอลิซาเบธมาเยี่ยมเธอสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของเอลิซาเบธรอยยิ้มและแววตาที่สดใสซาร่ารู้สึกดีใจที่เห็นยายมีความสุขแต่เมื่อเธอได้พบกับเจมส์เธอกลับรู้สึกไม่ไว้ใจ ซาร่ารู้สึกว่าเจมส์ดูมีเลสในแววตาของเขาดูไม่จริงใจเธอพยายามสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับเจมส์และพบว่าเขามีหนี้สินมากมาย และเคยหลอกลวงผู้หญิงสูงอายุหลายคนซาร่าเป็นห่วงเอลิซาเบธจึงเตือนยายของเธอให้ระวังเจมส์ยายคะหนูว่าผู้ชายคนนี้ดูไม่น่าไว้ใจนะคะยายต้องระวังตัวด้วยซาร่าพูดด้วยความเป็นห่วงไม่หรอกจ้าซาร่าเจมส์เป็นคนดีเขาไม่เคยคิดร้ายกับยายหรอกเอลิซาเบธปกป้องเจมส์เธอไม่เชื่อว่าคนที่เธอรักจะเป็นคนไม่ดีแต่ยายคะหนูสืบมาแล้ว เขาเป็นนักต้มตุ๋นเขาหลอกผู้หญิงมาหลายคนแล้ว ซาร่าพยายามอธิบาย ยายไม่เชื่อหรอกเจมส์รักยายจริงๆ เอลิซาเบธยังคงเชื่อมั่นในตัวเจมส์ความรักทำให้เธอตาบอดมองไม่เห็นธาตุแท้ของเขา ซาร่าถอนหายใจเธอรู้ว่ายายของเธอรักเจมส์มาก่อนและคงยากที่จะเปลี่ยนใจยายเธอได้แต่ภาวนาให้ยายไม่ถูกหลอก ไม่นานหลังจากนั้นเจมส์ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ต้องเข้ารับการผ่าตัด และต้องใช้เงินจำนวนมากเจมส์มาขอความช่วยเหลือจากเอลิซาเบธ เอลิซาเบธรู้สึกตกใจและเป็นห่วงเจมส์มากเธอรีบไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาล และสัญญาว่าจะช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่เจมส์บอกกับเอลิซาเบธว่าเขาไม่มีเงิน และไม่มีญาติพี่น้องเอลิซาเบธสงสารเจมส์มากเธอตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเขา โดยไม่ลังเลยายจะช่วยเจมส์เองไม่ต้องห่วงนะเอลิซาเบธพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนมือเหี่ยวย่นของเธอบีบมือของเจมส์เบาๆ เจมส์มองเอลิซาเบธด้วยแววตาที่ซับซ้อน เขารู้สึกผิดที่หลอกลวงเธอแต่ความโลภก็ทำให้เขาไม่สามารถหยุดได้ เอลิซาเบธกลับไปที่บ้านไร่ และเริ่มรวบรวมเงินเก็บทั้งหมดของเธอเงินจำนวนนี้เป็นมรดกที่สามีองค์เธอทิ้งไว้ให้เธอตั้งใจจะเก็บไว้ใช้ในบั้นปลายชีวิตและแบ่งให้ลูกหลานบ้างแต่ตอนนี้เธอตัดสินใจที่จะใช้เงินทั้งหมดเพื่อช่วยเหลือเจมส์คนที่เธอรัก ซาร่ารู้เรื่องที่เอลิซาเบธจะให้เงินเจมส์เธอรีบมาหาเอลิซาเบธที่บ้านไร่และพยายามห้ามปรามยายคะอย่าให้เงินเขาเลยนะคะเขาเป็นนักต้มตุ๋นเขาจะเอาเงินยายไปหมดซาร่าพูดด้วยความร้อนใจแต่เจมส์กำลังลำบากยายต้องช่วยเขาเอลิซาเบธยืนยันยายคะยายคิดให้ดีนะคะเงินจำนวนนี้เป็นมรดกของตายายควรเก็บไว้ใช้เองและแบ่งให้ลูกหลานบ้างซาร่าพยายามเกลี้ยกล่อม เอลิซาเบธลังเลเธอรู้ว่าซาร่าพูดถูกแต่เธอก็รักเจมส์มาก และไม่อยากเห็นเขาลำบากยายจะให้เจมส์ยืมแล้ว ให้เขาเขียนบันทึกเงินกู้ไว้เอลิซาเบธตัดสินใจซาร่าถอนหายใจเธอรู้ว่ายายของเธอยังคงเชื่อใจเจมส์เธอได้แต่หวังว่าเจมส์จะไม่ทำให้ยายของเธอผิดหวัง เอลิซาเบธไปที่โรงพยาบาลและมอบเงินให้เจมส์พร้อมกับขอให้เขาเขียนบันทึกเงินกู้ไว้เป็นหลักฐาน เจมส์รับเงินจากเอลิซาเบธด้วยสีหน้าเรียบเฉยเขาสัญญาว่าจะคืนเงินให้เธอทันทีที่เขาหายดีหลังจากได้รับเงินจากเอลิซาเบธเจมส์ก็เปลี่ยนไปเขาไม่มาเยี่ยมเอลิซาเบธที่บ้านไร่อีกและไม่รับโทรศัพท์จากเธอเอลิซาเบธ เริ่มรู้สึกกังวลเธอพยายามติดต่อเจมส์หลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ ความกังวลของเอลิซาเบธเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเธอกลัวว่าเจมส์จะหลอกเธอเธอเริ่มรู้สึกเสียใจที่เชื่อใจเขา และเสียใจที่ให้เงินเขาไปเงินจำนวนนั้นเป็นเงินเก็บทั้งหมดของเธอและเป็นมรดกที่สามีของเธอทิ้งไว้ให้ซาร่ามาเยี่ยมเอลิซาเบธที่บ้านไร่และเห็นว่ายายของเธอกำลังเสียใจเธอเข้าไปกอดเอลิซาเบธและปลอบใจยายคะไม่ต้องเสียใจนะคะยังไงยายก็ยังมีหนูหนูจะดูแลยายเองซาร่าพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน เอลิซาเบธกอดซาร่าแน่นน้ำตาไหลอาบแก้มเธอรู้สึกเสียใจที่ไม่เชื่อคำเตือนของซาร่า เธอรู้สึกผิดที่ใช้เงินมรกของสามีไปและรู้สึกผิดหวังในตัวเจมส์ยายผิดเองยายไม่น่าเชื่อเขาเลยเอลิซาเบธพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือไม่เป็นไรนะคะยายทุกคนทำผิดพลาดกันได้ สิ่งสำคัญคือยายต้องเข้มแข็งและก้าวต่อไป ซาร่าปลอบใจ เวลาผ่านไปเอลิซาเบธเริ่มทำใจได้ เธอรู้ว่าเธอต้องเข้มแข็งเพื่อตัวเอง และเพื่อลูกหลานเธอเริ่มกลับมาดูแลสวนกุหลาบอีกครั้งดอกไม้เหล่านี้ช่วยเยียวยาจิตใจของเธอ และทำให้เธอรู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้ง เอลิซาเบธเรียนรู้จากความผิดพลาดของเธอ เธอรู้ว่าความรักทำให้คนตาบอด และไม่ควรเชื่อใจใครง่ายๆ เธอรู้ว่าเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด ในชีวิตสิ่งสำคัญที่สุดคือความรักของครอบครัว แม้ว่าเอลิซาเบธจะสูญเสียเงินไปแต่เธอก็ได้เรียนรู้บทเรียนที่มีค่าบทเรียนเกี่ยวกับความรักความเชื่อใจ และความสำคัญของครอบครัวเธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว เธอยังมีซาร่าและลูกหลานที่รักเธอ และนั่นคือสิ่งที่มีค่าที่สุด ในชีวิตของเธอ วันเวลาผ่านไปเอลิซาเบธใช้ชีวิตอย่างสงบสุขที่บ้านไร่เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการดูแลสวนกุหลาบและพูดคุยกับซาร่าหลานสาวของเธอซาร่ามักจะมาเยี่ยมเอลิซาเบธและคอยดูแลเธออย่างดี เอลิซาเบธเล่าเรื่องราวของเจมส์ให้ซาร่าฟังเธอเล่าถึงความรักความผิดหวังและบทเรียนที่เธอได้รับซาร่าฟังอย่างตั้งใจ และให้กำลังใจยายของเธอยายเข้มแข็งมากนะคะหนูภูมิใจในตัวยายค่ะ ซาร่าพูดด้วยความจริงใจ เอลิซาเบธยิ้มเธอรู้สึกอบอุ่นใจที่ได้มีซาร่าอยู่เคียงข้างความรักของหลานสาวทำให้เธอลืมความเจ็บปวดที่เคยมี ในช่วงบ่ายวันหนึ่งขณะที่เอลิซาเบธกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่ชิงช้าหน้าบ้านเธอเห็นรถยนต์คันหนึ่งขับเข้ามาจอดที่หน้าบ้านไร่ผู้ชายคนหนึ่งเดินลงมาจากรถเขาคือเจมส์ เอลิซาเบธตกใจมากเธอไม่คิดว่าจะได้เจอเจมส์อีกเจมส์เดินเข้ามาหาเอลิซาเบธใบหน้าของเขาดูซีดเซียวและเหนื่อยล้าเอลิซาเบธผมขอโทษเจมส์พูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาเอลิซาเบธมองเจมส์ด้วยความรู้สึกที่หลากหลายเธอรู้สึกโกรธเสียใจและผิดหวังแต่เธอก็ยังคงรักเขาอยู่เจมส์ทำไมถึงทำแบบนี้กับยายเอลิซาเบธถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เจมส์เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เอลิซาเบธฟังเขาเล่าว่าเขาติดหนี้พนันและถูกเจ้าหนี้ตามทวงเขาจึงต้องหนีไปเขาบอกว่าเขาเสียใจที่หลอกลวงเอลิซาเบธและต้องการขอโอกาสแก้ตัวเอลิซาเบธฟังเจมส์อย่างเงียบๆเธอไม่รู้ว่าควรจะเชื่อเขาหรือไม่เธอไม่รู้ว่าควรจะให้อภัยเขาหรือไม่เธอต้องการเวลาการคิด ซาร่ากลับมาที่บ้านไร่และพบว่าเจมส์อยู่กับเอลิซาเบธเธอรู้สึกโกรธมากและพยายามไล่เจมส์ออกไป นายไม่มีสิทธิ์มาที่นี่อีกออกไป ซาร่าตะโกนใส่เจมส์ซาร่าใจเย็นใจเย็นก่อนเอลิซาเบธห้ามปรามยายคะเขาหลอกยายเขาไม่ใช่คนดีซาร่าพยายามอธิบายเจมส์มองซาร่าด้วยแววตาที่สำนึกผิดผมรู้ว่าผมทำผิด ผมขอโทษเอลิซาเบธมองเจมส์และซาร่าเธอรู้สึกสับสนเธอไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรเจมส์ยายต้องการเวลาคิดพรุ่งนี้ค่อยมาคุยกันใหม่เอลิซาเบธพูด เจมส์พยักหน้าและเดินออกจากบ้านไร่ไปซาร่ามองตามเจมส์ด้วยความไม่พอใจยายคะยายจะเชื่อเขาอีกเหรอคะซาร่าถามด้วยความเป็นห่วงยายไม่รู้ยายสับสนไปหมดเอลิซาเบธตอบคืนนั้นเอลิซาเบธนอนไม่หลับเธอคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเธอคิดถึงเจมส์และคิดถึงคำเตือนของซาร่าเธอไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไร เช้าวันรุ่งขึ้นเจมส์กลับมาที่บ้านไร่เขาต้องการคุยกับเอลิซาเบธ เอลิซาเบธผมรู้ว่าผมทำผิด ผมเสียใจจริงๆผมอยากขอโอกาสแก้ตัว ผมจะคืนเงินให้คุณทั้งหมดและผมจะไม่หลอกคุณอีก เจมส์พูดด้วยความจริงใจ เอลิซาเบธมองเจมส์เธอเห็นความสำนึกผิดในแววตาของเขาเธอเริ่มลังเลยายขยะเชื่อเขาเขาโกหก ซาร่าพูดขัดขึ้น เจมส์หันไปมองซาร่า ผมไม่ได้โกหก ผมพูดความจริง ถ้าอย่างนั้น นายก็พิสูจน์ให้ยายเห็นสิว่านายเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ซาร่าท้าทาย เจมส์พยักหน้า ผมจะพิสูจน์ให้คุณเห็น หลายเดือนต่อมาเจมส์ทำงานหนักเพื่อหาเงินมาคืนเอลิซาเบธ เขาขายภาพวาดของเขา และรับจ้างทำงานต่างๆ เขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง และพิสูจน์ให้เอลิซาเบธเห็นว่าเขาจริงใจ เอลิซาเบธเห็นความตั้งใจของเจมส์เธอเริ่มใจอ่อน และให้อภัยเขาแม้ว่าซาร่าจะยังคงไม่ไว้ใจเจมส์แต่เธอก็เคารพการตัดสินใจของยาย เจมส์คืนเงินให้เอลิซาเบธทั้งหมด และขอโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ กับเธอเอลิซาเบธลังเลในตอนแรกแต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจที่จะให้โอกาสเจมส์อีกครั้ง ความสัมพันธ์ของเอลิซาเบธและเจมส์เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งในครั้งนี้พวกเขาระมัดระวังมากขึ้น และพยายามที่จะสร้างความเชื่อใจให้กันและกันเจมส์ดูแลเอลิซาเบธอย่างดี และไม่เคยทำให้เธอผิดหวังอีก ซาร่าเห็นความเปลี่ยนแปลงของเจมส์เธอเริ่มยอมรับเขาและดีใจที่ยายของเธอมีความสุข เอลิซาเบธและเจมส์ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแม้ว่าพวกเขาจะเคยผิดพลาดแต่พวกเขาก็เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น และกลับมาเริ่มต้นใหม่ ได้ความรักของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้น และมีความหมายมากขึ้น เพราะพวกเขาได้ผ่านบททดสอบมากมาย เรื่องราวของเอลิซาเบธและเจมส์เป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักความเชื่อใจและการให้อภัย เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตแม้ว่า เราจะเคยผิดพลาดแต่เราก็สามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น และเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ และแม้ว่าเราจะเคยสูญเสียแต่เราก็สามารถค้นหาความสุขได้อีกครั้ง ชีวิตในบั้นปลายของเอลิซาเบธเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการดูแลสวนกุหลาบอ่านหนังสือ และพูดคุยกับซาร่าหลานสาวของเธอเจมส์มักจะมาเยี่ยมเอลิซาเบธที่บ้านไร่ และใช้เวลาช่วงเย็นด้วยกัน พวกเขานั่งคุยกันดื่มชาและฟังเพลงบรรยากาศอบอุ่น และโรแมนติกราวกับคู่รักวัยหนุ่มสาว บางครั้งเจมส์ก็พาเอลิซาเบธไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆ พวกเขาไปเที่ยวทะเลขึ้นเขาและชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเอลิซาเบธมีความสุขมาก เธอรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นสาวอีกครั้ง ซาร่าเห็นความสุขของเอลิซาเบธเธอก็รู้สึกดีใจไปด้วยเธอรู้ว่ายายของเธอสมควรได้รับความสุข หลังจากที่ต้องเผชิญกับความผิดหวังในชีวิตมามากมาย ในช่วงฤดูหนาวเอลิซาเบธและเจมส์มักจะนั่งผิงไฟด้วยกันพวกเขาเล่าเรื่องราวต่างๆให้กันและกันฟังและหัวเราะอย่างมีความสุขบ้านไร่หลังเล็กอบอุ่นไปด้วยความรักและเสียงหัวเราะวันหนึ่งขณะที่เอลิซาเบธกำลังรดน้ำต้นกุหลาบเธอรู้สึกหน้ามืด และล้มลงเจมส์รีบพาเธอไปโรงพยาบาลแพทย์วินิจฉัยว่าเอลิซาเบธเป็นโรคหัวใจและต้องได้รับการผ่าตัด เจมส์และซาร่าเป็นห่วงเอลิซาเบธมากพวกเขาภาวนาให้การผ่าตัดผ่านไปด้วยดี การผ่าตัดของเอลิซาเบธสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแต่เธอต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเจมส์และซาร่าคอยดูแลเอลิซาเบธอย่างใกล้ชิด หลังจากที่เอลิซาเบธออกจากโรงพยาบาลเจมส์ก็ดูแลเธออย่างดีเขาคอยทำอาหาร ทำความสะอาดบ้าน และพาเธอไปเดินเล่นเอลิซาเบธรู้สึกซาบซึ้งในความรัก และการดูแลของเจมส์ แม้ว่าเอลิซาเบธจะอายุมากแล้ว แต่เธอก็ยังคงมีความสุข เพราะเธอมีคนที่รักและห่วงใยเธอเธอรู้ว่าชีวิตของเธอมีค่า และเธอจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่าที่สุด ฤดูใบไม้ผลิมาถึงอีกครั้งสวนกุหลาบของเอลิซาเบธเบ่งบานสะพรั่งดอกกุหลาบสีชมพูอ่อนสีแดง และสีเหลืองส่งกลิ่น หอมอบอวลไปทั่วบ้านไร่เอลิซาเบธ นั่งอยู่ที่ชิงช้าหน้าบ้านมองดูดอกกุหลาบที่เธอรัก และนึกถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในชีวิต เธอคิดถึงสามีผู้ล่วงลับคิดถึงความผิดหวังที่เคยมีและคิดถึงความสุขที่เธอได้รับจากเจมส์และซาร่าเอลิซาเบธรู้ว่าชีวิตของเธอมีทั้งสุข และทุกข์แต่เธอก็ผ่านมันมาได้ เพราะเธอมีคนที่รักและห่วงใยเธอ เจมส์เดินเข้ามาหาเอลิซาเบธและมอบดอกกุหลาบสีแดงให้เธอ สุขสันต์วันเกิดนะคะเอลิซาเบธ เอลิซาเบธยิ้ม และรับดอกกุหลาบจากเจมส์ขอบคุณมากนะเจมส์ ซาร่าเดินเข้ามาสมทบและมอบเค้กวันเกิดให้เอลิซาเบธ สุขสันต์วันเกิดค่ะยายขอให้ยายสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขมากๆนะคะ เอลิซาเบธเป่าเทียนบนเค้ก และอธิษฐานเธอขอให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุข และขอให้ความรักของเธอและเจมส์ยั่งยืนตลอดไป หลังจากงานวันเกิดเจมส์พาเอลิซาเบธและซาร่าไปเที่ยวทะเลพวกเขาเดินเล่นบนชายหาดชมพระอาทิตย์ตกดิน และรับประทานอาหารทะเลบรรยากาศอบอุ่น และมีความสุข เอลิซาเบธมองดูเจมส์และซาร่าเธอรู้สึกขอบคุณ ที่ได้มีพวกเขาอยู่ในชีวิตเธอรู้ว่าเธอโชคดีแค่ไหน ที่ได้มีคนที่รักและห่วงใยเธอแม้ว่าเธอจะเคยผิดพลาด และเคยสูญเสียแต่เธอก็ยังคงมีความสุข เพราะเธอมีคนที่รักอยู่เคียงข้าง ชีวิตของเอลิซาเบธเป็นเครื่องยืนยันว่าความรักความเชื่อใจ และการให้อภัยเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต และแม้ว่า เราจะเคยผิดพลาดแต่เราก็สามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น และเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเพราะชีวิตคือการเดินทาง และเราไม่ควรยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ หลายปีผ่านไปสุขภาพของเอลิซาเบธ เริ่มทรุดโทรมลงเธออายุมากขึ้น และร่างกายก็เริ่มอ่อนแอเจมส์คอยดูแลเอลิซาเบธอย่างใกล้ชิดเขาไม่เคยทิ้งเธอไปไหน และคอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ซาร่าก็มาเยี่ยมเอลิซาเบธบ่อยขึ้นเธอคอยช่วยเจมส์ดูแลเอลิซาเบธและให้กำลังใจยายของเธอ เอลิซาเบธรู้ว่าเวลาของเธอบนโลกนี้เหลือน้อยลงทุกทีแต่เธอไม่กลัวเพราะเธอได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า และเธอมีคนที่รักอยู่เคียงข้าง ในช่วงบ่ายวันหนึ่งขณะที่เอลิซาเบธ นั่งอยู่ที่ชิงช้าหน้าบ้านมองดูดอกกุหลาบที่เธอรักเจมส์และซาร่านั่งอยู่ข้างๆเธอ เอลิซาเบธหันไปมองเจมส์และซาร่าและยิ้มยายรักพวกหนูนะเจมส์และซาร่าน้ำตาคลอพวกเขากอดเอลิซาเบธแน่น พวกเราก็รักยายค่ะครับ ไม่นานหลังจากนั้นเอลิซาเบธก็จากไปอย่างสงบท่ามกลางคนที่รักเจมส์และซาร่าเสียใจมาก แต่พวกเขาก็รู้ว่าเอลิซาเบธไปสู่สุคติแล้ว เจมส์และซาร่ายังคงดูแลสวนกุหลาบของเอลิซาเบธต่อไปดอกกุหลาบเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของความรักความทรงจำและชีวิตที่สวยงามของเอลิซาเบธ เรื่องราวของเอลิซาเบธเจมส์และซาร่าเป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของความรักความเชื่อใจการให้อภัย และความผูกพันในครอบครัวแม้ว่าชีวิตจะมีอุปสรรคมากมาย แต่ความรักและความห่วงใยจากคนรอบข้างจะช่วยให้เราผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ และทำให้ชีวิตของเรามีความหมาย หลังจากเอลิซาเบธจากไปเจมส์ยังคงอาศัยอยู่ที่บ้านไร่ต่อไปเขาใช้ชีวิตอย่างสงบสุข และดูแลสวนกุหลาบของเอลิซาเบธอย่างดีดอกกุหลาบเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เขานึกถึงเอลิซาเบธและเป็นเครื่องเตือนใจถึงความรักที่สวยงามของพวกเขา เจมส์เริ่มต้นวาดภาพอีกครั้งเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการวาดภาพดอกกุหลาบภาพวาดของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึก และความทรงจำเกี่ยวกับเอลิซาเบธ ซาร่ามักจะมาเยี่ยมเจมส์ที่บ้านไร่เธอช่วยเจมส์ดูแลสวนกุหลาบและพูดคุยกับเขาซาร่ารู้สึกขอบคุณเจมส์ที่ดูแลเอลิซาเบธอย่างดี และเธอรู้สึกเหมือนเจมส์เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ในช่วงฤดูใบไม้ผลิเจมส์จัดนิทรรศการภาพวาดของเขาภาพวาดส่วนใหญ่เป็นภาพดอกกุหลาบ และภาพของเอลิซาเบธผู้คนต่างชื่นชมความงาม และความรู้สึกที่อยู่ในภาพวาดของเขา ซาร่าพาลูกๆของเธอมาชมนิทรรศการลูกๆของเธอประทับใจในภาพวาดของเจมส์มาก และถามเจมส์เกี่ยวกับเอลิซาเบธ เจมส์เล่าเรื่องราวความรักของเขากับเอลิซาเบธให้ลูกๆของซาร่าฟังเขาเล่าถึงความสุขความทุกข์และความทรงจำที่สวยงามลูกๆของซาร่าฟังอย่างตั้งใจ และรู้สึกซาบซึ้งในความรักของเจมส์และเอลิซาเบธ เจมส์ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ที่บ้านไร่ท่ามกลางสวนกุหลาบที่สวยงาม และความทรงจำเกี่ยวกับเอลิซาเบธเขาไม่เคยลืมเอลิซาเบธและความรักของพวกเขาจะคงอยู่ตลอดไปหลายปีต่อมาเจมส์ก็แก่ตัวลงเขาเริ่มมีปัญหาสุขภาพ และไม่สามารถดูแลสวนกุหลาบได้เหมือนเดิมซาร่าและลูกๆของเธอจึงช่วยกันดูแลสวนกุหลาบและบ้านไร่ของเจมส์ เจมส์รู้สึกซาบซึ้งในความช่วยเหลือของซาร่าและครอบครัว เขาเห็นพวกเขาเป็นเหมือนครอบครัวของเขาเองในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเจมส์มีความสุขที่ได้อยู่ท่ามกลางคนที่รักและห่วงใยเขาก่อนที่เจมส์จะจากไปเขาได้มอบภาพวาดสุดท้ายของเขาให้ซาร่าเป็นภาพดอกกุหลาบสีชมพูอ่อนดอกกุหลาบที่เอลิซาเบธรักมากที่สุดเจมส์บอกกับซาร่าว่าขอให้ดอกกุหลาบเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของความรักและความทรงจำที่สวยงามของเราตลอดไป หลังจากเจมส์จากไปซาร่าและครอบครัวของเธอยังคงดูแลสวนกุหลาบและบ้านไร่ของเจมส์ต่อไปพวกเขาเก็บภาพวาดของเจมส์ไว้เป็นอย่างดีและเล่าเรื่องราวความรักของเจมส์และเอลิซาเบธให้ลูกหลานฟังความรักของเจมส์และเอลิซาเบธจะอยู่ในความทรงจำของทุกคนตลอดไป บ้านไร่หลังเล็กท่ามกลางสวนกุหลาบที่สวยงามยังคงอยู่ที่นั่นเป็นสัญลักษณ์ของความรักความทรงจำและชีวิตที่สวยงามของเอลิซาเบธและเจมส์แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนความรักของพวกเขาก็จะยังคงอยู่เหมือนกับดอกกุหลาบที่เบ่งบานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยตลอดไป เรื่องราวของเอลิซาเบธและเจมส์จบลงแล้ว แต่ความรักของพวกเขายังคงอยู่เหมือนกับกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกกุหลาบที่อบอวลอยู่ในอากาศบ้านไร่หลังเล็กท่ามกลางสวนกุหลาบที่สวยงามกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำและเป็นเครื่องเตือนใจถึงความรักที่มั่นคงและการให้อภัย ซาร่าและครอบครัวของเธอมักจะมาเยี่ยมบ้านไร่พวกเขาดูแลสวนกุหลาบและจัดงานเล็กๆ เพื่อรำลึกถึงเอลิซาเบธและเจมส์ทุกครั้งที่มาที่นี่พวกเขารู้สึกถึงความอบอุ่น และความรักที่เอลิซาเบธและเจมส์ทิ้งไว้ให้ ลูกหลานของซาร่าเติบโตขึ้นพวกเขาได้ยินเรื่องราวความรักของเอลิซาเบธและเจมส์จากพ่อแม่ และรู้สึกประทับใจในความรักที่สวยงาม และการให้อภัยพวกเขาเรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงสามารถเอาชนะอุปสรรคใดๆ ได้และความรักจะคงอยู่ตลอดไปแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน บ้านไร่ หลังเล็ก และสวนกุหลาบที่สวยงามกลายเป็นสถานที่ที่สำคัญสำหรับครอบครัวของซาร่าพวกเขามาที่นี่เพื่อระลึกถึงเอลิซาเบธและเจมส์และเพื่อรำลึกถึงความรักที่สวยงามที่เคยเกิดขึ้นที่นี่ เรื่องราวความรักของเอลิซาเบธและเจมส์เป็นบทเรียนที่สอนให้เรารู้ว่าความรักความเชื่อใจ และการให้อภัยเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต และแม้ว่าเราจะเคยทำผิดพลาด แต่เราก็สามารถเรียนรู้จากความผิดพลาด และเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเพราะความรักที่แท้จริงจะคงอยู่ตลอดไป ในที่สุดบ้านไร่หลังเล็กกลายเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆ ที่จัดแสดงเรื่องราวความรักของเอลิซาเบธและเจมส์มีภาพวาดของเจมส์จดหมายรักของเอลิซาเบธและข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ที่พวกเขาเคยใช้ร่วมกันผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมาเยี่ยมชม และรับรู้เรื่องราวความรักที่สวยงามนี้ ภายในพิพิธภัณฑ์มีห้องเล็กๆ ที่จัดแสดงสวนกุหลาบจำลองดอกกุหลาบหลากสีสันเบ่งบานอย่างสวยงามราวกับเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่เคยจางหายผู้เข้าชมต่างรู้สึกประทับใจและซาบซึ้งในความรักองค์เอลิซาเบธและเจมส์ เรื่องราวความรักของพวกเขากลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับใครหลายคนบางคนเดินทางมาที่นี่เพื่อขอพรความรักบางคนมาเพื่อรำลึกถึงความรักที่เคยมีและบางคนมาเพื่อเรียนรู้ และเข้าใจความหมายที่แท้จริงของความรักบ้านไร่ หลังเล็กท่ามกลางสวนกุหลาบที่สวยงาม ไม่ใช่แค่สถานที่แต่เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่บริสุทธิ์ความรักที่สามารถเอาชนะทุกสิ่งงอ และความรักที่คงอยู่ตลอดไปแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนความรักของเอลิซาเบธและเจมส์ก็จะยังคงเบ่งบานเหมือนกับดอกกุหลาบที่สวยงามในสวนแห่งความทรงจำตลอดไป เสียงเล่าขานถึงความรักของเอลิซาเบธและเจมส์ยังคงดังก้องไปทั่วผู้คนต่างบอกเล่าเรื่องราวของพวกเขาจากรุ่นสู่รุ่นบ้านไร่ หลังเล็กก็กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับคู่รักหลายคู่เดินทางมาที่นี่เพื่อขอพรให้ความรักของพวกเขามั่นคง และยืนยาวเหมือนกับเอลิซาเบธและเจมส์ ในวันครบรอบวันเสียชีวิตของเอลิซาเบธและเจมส์ผู้คนในเมืองจะมารวมตัวกันที่บ้านไร่พวกเขานำดอกกุหลาบมาวางไว้ที่หน้าบ้าน และร่วมกันรำลึกถึงความรักที่สวยงามของคนทั้งสองบางคนเล่าเรื่องราวความรักของตนเอง ที่ได้รับแรงบันดาลใจ จากเอลิซาเบธและเจมส์บางคนก็เพียงแค่นั่งเงียบๆปล่อยให้ความรู้สึกอบอุ่น และความทรงจำดีๆขององค์เอลิซาเบธและเจมส์โอบวนอยู่รอบตัว สวนกุหลาบยังคงได้รับการดูแลอย่างดีดอกกุหลาบหลากสีสันเบ่งบานสวยงามราวกับเป็นตัวแทนของความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด และเป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนว่าความรักที่แท้จริงนั้น งดงามและทรงพลังเพียงใด แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเรื่องราวความรักของเอลิซาเบธและเจมส์ก็จะยังคงถูกเล่าขานต่อไป เป็นตำนานรักที่งดงาม และเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่เชื่อในพลับงอของความรัก และแล้ววันหนึ่งมีนักเขียนคนหนึ่งเดินทางมาที่บ้านไร่เขาได้ยิน เรื่องราวความรักของเอลิซาเบธและเจมส์และรู้สึกประทับใจอย่างมาก เขาจึงตัดสินใจเขียนหนังสือเกี่ยวกับความรักของคนทั้งสอง นักเขียนใช้เวลาหลายเดือนในการศึกษาเรื่องราวของเอลิซาเบธและเจมส์เขาได้พูดคุยกับซาร่าและคนอื่นๆ ที่รู้จักเอลิซาเบธและเจมส์เขาได้อ่านจดหมายดูภาพวาดและรวบรวมข้อมูลต่างๆ เพื่อให้หนังสือของเขาสมบูรณ์แบบที่สุด ในที่สุดหนังสือเกี่ยวกับความรักของเอลิซาเบธและเจมส์ก็เสร็จสมบูรณ์หนังสือเล่มนี้ได้รับความนิยมอย่างมากผู้คนต่างชื่นชมในความสวยงามของเรื่องราว และความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์ของนักเขียน หนังสือเล่มนี้ไม่เพียงแต่เล่าเรื่องราวความรักของเอลิซาเบธและเจมส์แต่ยังสอดแทรกข้อคิด และแง่คิดเกี่ยวกับความรักความเชื่อใจ การให้อภัย และความสำคัญของครอบครัวหนังสือเล่มนี้กลายเป็นหนังสือที่ทรงคุณค่า และเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคน บ้านไร่หลังเล็กท่ามกลางสวนกุหลาบที่สวยงามยังคงอยู่ที่นั่นเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่มีวันตาย และเป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนว่าความรักที่แท้จริงนั้นงดงาม และทรงพลังเพียงใด และเรื่องราวความรักของเอลิซาเบธและเจมส์จะถูกเล่าขานต่อไปจากรุ่นสู่รุ่นตลอดไป หนังสือเกี่ยวกับความรักของเอลิซาเบธและเจมส์ถูกแปลเป็นหลายภาษา และได้รับความนิยมไปทั่วโลกผู้คนจากต่างประเทศเดินทางมาเยี่ยมชมบ้านไร่และสวนกุหลาบเพื่อสัมผัสบรรยากาศ และรำลึกถึงความรักที่สวยงามของคนทั้งสอง บ้านไร่หลังเล็กกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองมีการจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับชีวิตของเอลิซาเบธและเจมส์รวมถึงภาพวาดจดหมาย และข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวที่สะท้อนให้เห็นถึงความรักและความผูกพันของพวกเขา ซาร่าและครอบครัวของเธอยังคงดูแลบ้านไร่และสวนกุหลาบด้วยความรักและความเอาใจใส่ พวกเขายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนและแบ่งปันเรื่องราวความรักของเอลิซาเบธและเจมส์ให้กับทุกคน ที่สนใจเรื่องราวความรักของเอลิซาเบธและเจมส์ได้กลายเป็นตำนานรักที่ยิ่งใหญ่ ที่ถูกเล่าขานไปทั่วโลก เป็นเครื่องยืนยันถึงพลังของความรักที่สามารถเอาชนะทุกสิ่งงอ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่เชื่อในความรัก และการให้อภัย เรื่องราวของเอลิซาเบธและเจมส์ได้จบลงแล้ว แต่ความรักของพวกเขาจะยังคงอยู่ตลอดไปในหัวใจของทุกคน ที่ได้รู้จักเรื่องราวของพวกเขา และในสวนกุหลาบที่สวยงามที่ยังคงเบ่งบาน อยู่กลางบ้านไร่หลังเล็กตลอดกาล เรื่องราวของเอลิซาเบธและเจมส์สอนให้เราได้เรียนรู้คุณค่าของความรักความเข้าใจ และการให้อภัยแม้ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดความรักที่แท้จริง จะสามารถเยียวยา และนำพาความสุขมาให้ดังเช่นเอลิซาเบธที่พบเจอความผิดหวังแต่เธอก็สามารถเปิดใจ และมอบความรักให้กับเจมส์อีกครั้ง การให้อภัยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันทำให้เราสามารถก้าวผ่านความเจ็บปวดและเริ่มต้นใหม่ได้ เช่นเดียวกับเจมส์ที่ได้รับโอกาสจากเอลิซาเบธและพิสูจน์ตัวเองจนได้รับความรักและความเชื่อใจกลับคืนมาสุดท้าย แล้วความรักความเข้าใจและการให้อภัยคือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความหมาย และมีความสุขอย่างแท้จริงดังเช่นเอลิซาเบธและเจมส์ที่ได้ใช้ชีวิตบั้นปลายร่วมกันอย่างมีความสุขท่ามกลางสวนกุหลาบที่สวยงาม และความรักที่เบ่งบานตลอดกาล หวังว่าเรื่องราวของเอลิซาเบธและเจมส์จะทำให้ทุกท่านได้สัมผัสถึงความงดงามของความรัก และตระหนักถึงคุณค่าของการให้อภัย ขอให้เรื่องราวนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านในการใช้ชีวิต และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง เพราะความรักและความเข้าใจคือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความหมาย และมีความสุขอย่างแท้จริง